อะไรอ่ะ
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนได้ปะ นี่ไงขึ้นได้
เออขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
บอกอยู่ต้องขึ้นข้างบนไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วทางมันแบบ
แล้วทำไมไฟกูมันไม่ติดวะ
ทางมันแบบเคี้ยวแบบ
Greenhouse
ทางเลี้ยวที่เคี้ยวโคตรมาก
ก็ไม่คดเหมือนในใจ
What เสียงอะไรอ่ะ
กินโฮ
เสียงอะไร
กินเฮา เฮ้ย
แล้วทำไม
เสียงอะไร
ไฟฉายกูไม่ติดอ่ะ
ทำไมเสียงมันระทึกจังวะ
เฮ้ยเสียงเริ่มระทึกแล้ว
ไม่รู้
แล้วก็
จากที่มัน
ไฟฉาย
หายไปแล้ว
เงียบมานาน
กูไม่ติดอ่ะ
อะไร
Hello, motherfucker.
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนนี่ไงนี่ไงโอ้โหกูรู้แล้วทำไมมันระทึกอะไร
กูรู้แล้ว
กูรู้แล้วมันระทึกอะไร
ทำอะไรกันวะ
อย่าบอกนะเอาอีกแล้วเหรอ
เข้าในนี้ปะ
ไม่ได้กูเข้าไปแล้วไม่รอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้ว นี่ไง
เฮ้ยมันล่วงลงมามันล่วงลงมา มันล่วงลงมามันล่วงลงมามันล่วงลงมา
เรียบร้อยจ่ายโดนแดก
กูรอด
มันไม่ตามมาปะ
ไม่มันอยู่ข้างหน้านั่นนะเดี๋ยวอยู่ตรงมือ
โอ้ยเฮีย
ไง
ที่ฟรีเพลย์
ไอ้กายไอ้กาย
เอ้ย มันดักเกิดเหรอ
เฮ้ย มันมามันพุ่งทะลุหินไปละ
มันดักเกิด
เชี่ยมันดักกูมันมีสองตัวเพื่อน
ใช่เหรอ
ไปละ
เออกูเข้ามาข้างในไอ้นี่แล้วมันมีอีกตัวนึง
ทางไหนวะทางไหนวะทางไหนวะ
กูทางนี้
ระทึกกันหน่อย
มึงดูตรงท่อมันมีท่อว่างๆอยู่เฮ้ยนี่ไงไอเด
อุ้ยมี
ถอยกลับไป
กูไปแล้วกูไปแล้วเพื่อนกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ระทึกกันหน่อยเพื่อนเราต้องระทึกกันหน่อย ระทึกกันหน่อยเบบี้
แล้วกูเข้าห้องไม่ได้
เอ้ย เฮ้ยมันดักเหรอ
ยังอยู่เลย
มันยังดักอยู่เลยเฮ้ยไปไหนวะ
ไม่รู้ มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ระทึกกันหน่อยเบบี้
เฮ้ยมันอ๋อมันมาแดกกูแล้ว
มันแดกทะลุเหรอ
โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เฮ้ยไอเด
เออ
กูเห็นแล้วกูเห็นกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเพื่อนกูเห็นแล้วไอ้ม็อบ
มันแดกทะลุ
อ๋อนี่ไงทีการ์ดอันที่สองได้แล้วได้แล้ว อ๋อเอา อ๋อ
กูจะรอดได้ยังไงเพื่อนกูอยู่ตรงแรกเลย
ต้องไปหลังต้องมาหลังสุดอะมันได้สตาร์ไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่งนะเพื่อน
มันได้คีย์การ์ดด้านหลัง
ใหญ่มาดิ
ใช่ใช่กูได้ตรงกูได้มาหนึ่งอัน เฮ้ยเพื่อนมันดักอ่ะ เฮ้ยกายมันไปหามึงเลยเพื่อน
ก็เข้ามาดิ อ๋อไอ้พวกโง่ประตูมันมีประตูไอ้เหี้ย
อ้าวเปิดได้แล้ว ไม่ตอนแรกมันเปิดไม่ได้
เออตอนแรกมันเปิดไม่ได้เว้ยแปลว่าเราน่าจะเก็บครบแล้วเพื่อนมันถึงจะเปิดได้
Control room
อุ้ยอะไรแดงๆวะเนี่ย
Control room ละ
อ้าวอยู่ไหนอะ
ไปด้วยไปด้วย
เราต้องต่อสายอะ
ต่อสายแลน
ประตู เป็นไรไม่รู้
ห้องมันกว้างใหญ่มากเลยเพื่อน
Disconnect the electric safe
อุ้ย
โอเค disconnect แล้วก็
เฮ้ยไฟดับ
เดี๋ยวคะแนนแล้ว
เปิดตู้เซฟดิเปิดตู้เซฟดิ
เปิดตู้เซฟใช่ไหม
เอาล่ะ กูจะตายแล้วเพื่อน
อุ้ย
เพลง
ไฟดับ
มันเล้าที่อะไร
มาปะวะ
มันมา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 
เพลงมันเล้า
กูปิดประตูกูปิดประตูกูปิดประตูละเนี่ยมีของข้างในเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วอุ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
อะไรวะ
ได้คีย์แล้ว
ใช่ไม่โดดลงมาเลย
ได้คีย์แล้วเพื่อน
เราต้องไปไหน
กุญแจอุ้ยโอ้นี่เราต้องกลับเราต้องกลับเพื่อนเราต้องกลับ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 ต้องกลับโอ้โหสองตัวพับเป็นเล่นพูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่นเอาเฮ้ย
อุ้ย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 
มองมานี่ก่อนอะไรมา
อะไร
โอ้ย
เอาชีวิตรอดจากอะไรอ่ะ อุ้ยนี่ไงกูรู้แล้วชีวิตรอดจากอะไร
เนี่ย2 นาทีกูนี่ไง
มันให้ปกป้องอันนี้ปะวะ
ก็กูปิดประตูนี่ไง
เชี่ย
นั่นสิ
มันให้ปกป้องไอ้เครื่องนั้นปะวะ
ไม่ปกป้องอะไรอ่ะ
หายไปแล้ว
เฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้ว
กดมากดมากดมา
เขียวแล้วไงล่ะเขียวแล้วไงอ่ะเขียวแล้วไงอ่ะ
เฮ้ยเขียวแล้วไงต่อไอ้เหี้ยกูกดแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออ
เขียวแล้วไง
อะไรมันดังจริง
นี่ไง
เอ้ยนี่ไงกิ้งแล้วกิ้งแล้วกิ้งแล้วไงต่อไงต่อ
แล้ว กูเก็บมาแล้ว
อันนี้ไง
อ๋อไม่มามึงเห็นมึงกลับมาห้องเดิมใช่ไหมตรงที่มึงตายอ่ะ
เฮ้ยมันลงมามันลงมาเพื่อนมันลงมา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 
ตรงที่พวกมึงตายอ่ะตรงที่พวกมึงตายอ่ะ
ตรงไหนเพื่อนตายทุกที่เลย
นี่เรามานี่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 ประตูตรงนี้เปิดได้ไอเด้ หลัง
Holy shit
โอเคโอเคโอเคกูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
แล้วคนอื่นอ่ะมานี่มานี่มา
มานี่ไป
นี่
มึงไม่ต้อง
อยู่ไหน
มาเพื่อน
เข้าประตูเขียวเว้ยมึงเข้ารูที่มึงเก็บไอ้สมุดกันอ่ะ
โอ้ยโอ้ยลุยเกิด
โอ้มัน
เห็นปะ
มาได้
โอ้โหโอ้โหมึงเกิด
เลย
จ้ะ
ด้านหน้าเลยเหรอ
มึงอยู่ไหน
มันหายมันไปแล้วมันไปแล้ว
เวง
หายไปแล้วหายไปแล้วหาย
ทางซ้ายของประตูเขียวอะ
ไอ้กายหลับ
ทางซ้ายของประตูเขียวอะไม่กูรู้ทางไงกูก็ชิว
ทางนี้ทางนี้ใช่ไหม
นี่ไงเปิดแล้ว
อ๋อ
ไอ้ประตูอะ
อ๋อเปิดแล้ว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 เพื่อนเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วกูเปิดประตูได้แล้ว
เปิดแล้วก็วิ่งดิเปิดแล้วก็วิ่งดิเปิดแล้วก็
tunnel
ไปไหนวะขึ้นข้าง
วิ่งดิเปิดแล้วก็
เอ้ย
บนปะ
วิ่งดิ
แป๊บนึงนะทางไหนอะ
นี่ว่าขึ้นข้างบน
เดินขึ้นไปเลยเหรอ
ไม่
ไม่ก็กด
เฮ้ยอ้าว
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
ไปเลย
ไม่มึงต้องรอพวกกูมึงต้องรอกูไง
เออมันต้องรอมันต้องรอถือไปได้
โง่
เฮ้ยยังมีหมาด้วย <chuckles> หมาหรือหมูวะมึงดูดิ
เอ้ย กูเห็นชิ้น
นั่นแหละ
นะ
นั่นนะ
อุ้ย
นะ
มึงก็เฮียอะไร
<laughs> หมูสามตาเหรอ หมูสามตาหรือหมูสามชั้น
อะไรแบบไม่ได้
อันนี้
บันไดด้านหลัง
บันได
อะไรอะ
ไปทางตรงก่อน
Wall
เปิดไม่ได้
เข้าได้ปะ
ขึ้นไปดูให้
Wall entrance
The City
เพราะเราขึ้นมาเข้าบันไดครับ
เอ้ยเปิดประตูได้ด้วย
Control
Control บ้าบอนะ
ไม่ได้เหมือนกัน
นี่บันไดนี่บันได
เอ้ยมันขึ้นมาข้างบน
เออ
นี่ห้องนี้
ดิมันขึ้นได้อะ
Find Vault key card เราต้องหา Vault key อ่ะ
ทั้งโซโล่เลยแล้วกัน
นี่มานี่ไง
เอ๊ะเสียงอะไรวะ
อุ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เด
โอ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูไม่อยากรู้แล้วกูไม่อยากรู้แล้วกูไม่อยาก
โอ๊ย ยิ้ม กว้างเลย
กูไม่อยากรู้แล้ว
ยิ้มกว้างเลย
กูไม่อยากรู้แล้ว
ยิ้มกว้างเลย
เดี๋ยวกูไม่อยากรู้แล้ว
ยิ้มกว้างเลยตัวเอง
นี่
โอ้ว่าไงที่รัก
ยิ้มกว้างเลย
แอะ
เฮ้ยกูลิ้นชั
อุ้ยเชี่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 ย
กเปิดได้
เปิด
เชี่ยมันโอ้ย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 แย่แล้ว
โอ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยเข้ามาทะลุ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามันจะลุก
อ่า
โอ้ยอย่านะ อย่าโอ้โหนะกูอยู่กับมันเลยกูอยู่กับมันเลยเพื่อนมันอยู่ข้างหน้ากูเลยอุ้ยมันหายไปแล้ว มันกลับมาแล้ว
กูก็ตรงนั้นแหละ
มันอยู่ข้างหน้าเลยมันอยู่ข้างหน้าเลยเพื่อน
พวกเราห้ามวิ่งเลย
ทำไมแต่ละคนดูเหมือนไม่ติดเชื้อเลยวะ
ไม่กูว่าแต่ละอันมันคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกัน
อ๋อมันคนละเรื่องกันใช่ไหมอันนี้ก็คือมันไม่ใช่คนติดเชื้อแล้วปะ
กูว่ามันแนวเดียวกับแบบ ผีอะไร
อุ้ย
แต่ละอันก็มีเหมือนมีเป็นเรื่องของ
เป็นเรื่องราวคนละ story กันปะ
เฮ้ยมี เข้ามาในห้องนี้ก่อน
แบบเหมือนแต่ละตัวก็มีเรื่องราวของ
นิ่งไว้
ไม่ได้เกี่ยวกันอะไรเงี้ยเฮ้ยกูได้
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้โอ้โห
นิ่งไว้
นี่กูไม่ได้ขยับเลยนะ
กูไม่ได้ขยับเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย เฮีย
ไป
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ากูเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาทันหลังมาหันหลังมาปิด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 
หัวใจจะวาย
เปิดปิดประตูเล่นไหม
นี่อะไรอ่ะเอ้ยกุญแจวอลกุญแจวอลกุญแจวอล
อ๋อนี่ไงเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
กุญแจวอลมันคือที่ไหนอ่ะ
ข้าง
อยู่
อ๋อวอล
นอกข้างนอกวิ่งเลยเพื่อนออกมาเลย
ตรงจุดเกิดตรงจุดเกิดตรงจุดเกิด
ห้องข้างหน้าห้องข้างหน้าวอลห้องข้างหน้าไอห้องที่เราเริ่มต้นเลยอะเพื่อนที่เรา
อยู่ตรงจุดเกิด
เพื่อนวิ่งกูก็วิ่งเพื่อนวิ่งกูก็วิ่งเพื่อนวิ่งกูก็วิ่งกูโดดลงบันไดแบบพักหัว
เกิด
นี่เปิดได้แล้ว
นี่ไงเปิดได้แล้วหวังว่าคนจะไม่เจอตัวนั้นมาหลอกหลอนแล้วนะ อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
คืออะไร
เครื่องบูช
แล้วให้ทำไงต่อ
คืออะไรอะ
เฮ้ย
ลง
มันคลิกได้นะ กูรอหน้าจุ่มดีนะมันมีให้คลิกอะอะไร
คลิกแหละ เออว่ะมันมีให้คลิกด้วย แต่คลิกด้านหนึ่งอะ บั๊กเหรอ
คืออะไรมันมีอะไรอะ
ไม่แต่หรือว่า
หรือว่ามันยังมีอะไรอีก
security room เอ้ยนี่ไง security room
อ๋อเป็นลิฟต์ มีค่าจริงลิฟต์อะ
เออมีค่าจริง มีคนโดนฆ่าแน่ๆลิฟต์อะ <laughs> เนี่ยคลิปนี้มีคนโดนฆ่า
กูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยพูดบ้าๆนะยังจะลงไปอีกเหรอ แฮร์รี่นายต้องอยู่ความคิดนั้นของนายนะ
หัวใจกูจะวายแล้วไอ้เหี้ย
ฉันว่ามันเป็นความคิดที่ไม่ดีเลยนะ
อุ้ยอุ้ยมึงมองข้างล่างมึงมองข้างล่างมึงมองข้างล่าง
ไม่เข้าท่าสุด
ไหน
ๆไอโอ
โอ้
โอ้โหพร้อมให้พวกกูจุกเต็มที่
โห
ไอ้
น็อตเต็มคอ
เบิ่มเบิ่ม
สัตว์
รอเต็มแข้ง
เลย มาแบบเบิ่มเบิ่มเลย
คืนเลย ทำไมเราถึงมาที่นี่วะ
เนี่ย กูไม่อยากเดินไปเลยเพื่อนกูรออยู่ตรงนี้ได้ปะ
เฮ้ยเป็นเหมือนเป็นเหมืองเลย
เฮ้ยมันเหมือนเขาจัดแสดงโชว์อะไรปะ
กูรออยู่ตรงนี้นะ กูรออยู่ตรงนี้นะ
ฮะใครมันแสดงโชว์อะไรที่เอเวอเรสต์วะ
กูเดินมาไก่กายแล้ว
ทำไมกูรู้สึกว่ามันเป็นทางวนไว้เด
กูไม่รู้ว่าการเดินตามไอ้เหี้ยกายมาจะเป็นความคิดที่เข้าท่าหรือเปล่า
แต่ว่าการเดินทางของฉันและเธอ
ถูกแล้วไอ้เดโธ่หมิ่นกูเกิน
ไม่หมายถึงว่าการเดินตามมึงมาอาจจะเจออะไรแจ็คพอตเข้าให้ไง
เฮ้ย แล้วกูลอยฟ้า
เฮ้ยหรือว่าจริงๆเราอาจจะชอบซีวอลก็ได้ปะ <laughs> ซีวอลเหรอ
เฮ้ยไอเดนี่นี่นี่
The fuck
อะไรอ่ะมันมีน้ำแข็งอะไรอยู่ตรงกลางเลยเพื่อน
ไอเดไอเด
ฮะ มันมีทางนี้เหมือนเดินไป
ไอเด
โอ้โห
ได้เลย
ไม่พวกมึง
โอ้
มากันถูกเปล่า
ไม่ถูกหรอกแต่กูมั่วทรงมาทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห
ก็ไม่ใช่ไอ้หมอกูว่าไม่ใช่
อันนี้มันตัน
ไอ้เหี้ยโคตรตะตุ่งตวงเลยว่ะ
แป๊บนะ มันโดดได้เลยเพื่อน
เราไม่อยากให้เลือดลดปะ
ไม่ลดไม่ลด
เลือดหลดเลย
กูเทสมาละ
แม่งดูโคตรแบบตะตุ่งตวงอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เขาวงกต
ทำไมวะ
ทำไมทางมันดูน่ากลัวจังวะ
เขาวงกต
เอ๊ะ
เอ๊ะ
โอ้ holy shit
เราสามารถใช้หุ่น
อะไรอะไรอะไร
กูกลับ
สลิมได้ปะ
ขึ้นไปได้ไหม
มาดิมาดูดิ เห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นอะไรอ่ะ
งั้นกูเห็นคนเดียวสินะ
The Flash
เห็นอะไรอะเพื่อน
The Flash เมื่อกี้กูเห็นแล้ว ตัวขาวเลย
เอ้ยกูเห็นแล้วตัวผู้หญิงปะผู้หญิงปะ
ผีข่าวโบ้ยดิ
ผีขาวโบ๊ะเหรอ
ไม่มึงอยู่ไหนก็กูอยู่ตรงจุดเริ่มต้นเลยมึงอยู่ไหน
อ๋อเฮียอะไร
เมื่อกี้อะเพื่อน
ไม่มึงอยู่ไหนกันกูอยู่จุดเริ่มต้นเลย
ขวามือขวามือขวามือ
เอาดูมานึง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เหมือนมันขุดเจาะอะไรสักอย่างเลย
แมงมุมเหรอ
อะไรอะ
อ๋อเออปะ
เฮ้ยเหมือนประตูวาร์ปเลย
ใช่ปะนี่
The fuck is this
เฮ้ยประตู warp จริง
โอ้
โอ้โดนแฟด
ด้วย โอ้ประตู warp จริงด้วย
Deploying flashbang
ขาวเลย
ตาจะบอด
ชิบหายแล้ว
เอาแล้วไงต่อ
เอายังไม่จบด้วยกูนึกว่าจบแล้ว
กูรู้ว่าจบแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไม่จบด้วยเอ้ยเปิดไฟฉาย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไม่ได้เพื่อน
อ๋อมันแย่แล้ว
ไม่สรุปที่เรา
เรารอดแล้ว
อุ้ย
ทำมาคือความฝัน
เอาจริงอ่ะการที่เราแบบ
นี่นี่ นี่ไม่รอไกด์นี่โดนนะ
โดนนะ
นี่ผมแจ้งความคุณได้นะนี่ผมแจ้ง
โห
เอ
ความคุณได้นะ
อ
คุณออกนอกเส้นทางนะ
คุณหลุดโซนอ่ะคุณต้องโดนนะเข้าใจไหม
<laughs> เออผมหลงครับผมขอโทษด้วย
คุณหลงมาไกลเหมือนกันนะคุณหลงมาเนี่ย เฮ้ยหรือว่ามันเป็นทางออกวะ
เฮ้ยมีกระท่อมด้วย
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนเป็นทางที่เราเข้ามาวะ
ถูกกฎหมายแล้วเอาใหญ่เลยนะ
คนละกระท่อมเพื่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณนะครับ
เฮ้ยเพื่อนมันต้องจำไอ้นี่ในโบสถ์มาที่มัน
พัซเซิล
จำอะไร
แปะข้างกำแพงอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
เอาละใครจะออกไป
เอาละ
เครียดแล้วไงใครจะออกไปอ่ะ
เอาไอ้ที่
ไอ้ม็อบจัดการ
ไปกันสองคนไหม
ไม่จงเชื่อใจในตัวกูอย่ากดดิไอ้เหี้ย
มัวบ้านงาน ยังไงมัวบ้านงาน
เอ้ย เดี๋ยวลบกูบอกว่าอย่ากด
<laughs> แย่แล้ว
<laughs> ทำไมเหมือนมึงกดอยู่สองคนเลย
<laughs>
<laughs>
A few minutes later.
อ้าวถูกเฉยมาละ
อ้าว ได้แล้ว
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรปิดประตูกูปิดประตูหรือว่ากูไม่ควรปิดประตูว่ากูควรเปิดไว้ <laughs> เฮ้ยมันมืดหมด
เฮ้ย
อยู่ข้างนอกแน่
เลยนะเว้ย
เฮ้ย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 
ๆมันต้องอยู่ข้างนอกแน่ๆปิด
ปิดประตู
อะไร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 
ประตู
อัดมุมอัดมุมอัดมุม
อะอะไรไอ้สตีฟไอ้เหี้ยสตีฟ
ไหนไหนไหนสตีฟเอ้ยสตีฟ
เออสตีฟสตีฟปิดประตูเอออ้าวทะลุอยู่ดีไอ้เหี้ยปิดประตูไอ้ตรง
เจอกัน เจอกัน
สตีฟนายมาทำอะไรนี่สตีฟ
ไม่พวกมึงยังเป็นเหี้ย
แล้วหลุดโซนเราโดนนะ กูว่าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไอเด
ว่า คืออะไรอ่ะ
เราข้ามกันได้ไง
มันคืออะไรเฮ้ยโคบา
โคบา
น่าแหละน่าจะใช่แหละกูน่าจะเจอทาง
ทางไหนอะ
เอาไอ้เหี้ยทางเดิมไอ้สัส ไอ้ม็อบ
อ้าว
เอ้า
ฮะ อ้าว
แล้วกูวิ่งยังไงให้กูมาเจอตรงนี้เนี่ย
สวัสดีครับ
อ้าว
กูวิ่งมายังไงเนี่ย กูวิ่งทางตรง
What the fuck
เฮ้ยหรือว่า จริงๆแล้วมันอาจจะให้เรากลับมาวะ
กลับมาทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
อ้าว
quest มันไม่มีบอกอะไรเลยอ่ะ
ใช่อะ ใช่อะ
ใช่เหรอ
กูว่าน่าจะใช่
แล้ว quest มันไม่มีบอกอะไรเลย
เพราะว่าเมื่อกี้เราเก็บอะไรมานะก่อนหน้าเนี้ย
เราลองไปโบสถ์ไปลองไปโบสถ์
เออลองไปดู ลองดูดิ
ไม่มีอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
อ๋อนี่ไง
อ้าวนี่ไง
นี่
ไหน
ลงไป
ไงเพื่อนได้แล้ว
อ่ะสรุปใช้แค่โคบาแล้วพวกกูไปวิ่งกันทำเหี้ยอะไรอะ
ทำไม โอ้โหประตู ทำไมมันยิ่งลงไปเรื่อยๆวะ
ดันเชียนดันเชียน
โอ้โหทางวิ่งมรณะอีกแล้วเหรอ
แล้วกูวิ่งเลยไงแล้วกูไม่สนเนี่ย
กูไปด้วยเพื่อนกูเติมเร็วเหมือนกัน
แล้วกูไปยาวอะแล้วกูไปยาวแล้วกูไปยาว
ไอ้นี่เราวิ่งเร็วเหมือน pro player นะโอเคตัน
แล้วตันไง แล้วตันไง
โอเคตันไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วตันไง
วิ่งมัวบ้านงานบัวบ้านงานกูเลี้ยวขวากูเลี้ยวขวากูเลี้ยวขวา
ปั๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยกูเจอละ
อ้าว
อ้าว
ไปย้อน
Run.
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
กูเจอเหมือนกันไอ้เหี้ยมันตามไม่ได้ไง
กูเจอเหมือนกันกูเจอเหมือนกันกูเจอเหมือนกันโอ้โอ้โอ้
อ้าว อ้าว
โอ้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 มองอะไรไม่เห็นมองอะไรไม่เห็นมองอะไรไม่เห็นโอ้ชิบหายแล้วอยู่ไหนวะโอ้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 
อ้าว อ้าว อ้าว
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยกายกู
โอ้
มันลังเล
ขอเล่นกูอยากเล่นกูอยาก
อ่า
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่ข้างหลังมึง 1 minute
กดไปอีกฝั่งดิ
อ่า
นี่ไงได้แล้ว
เออ
อ่ะแล้วกดคันโยกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าวสรุปใครถูกใครผิดไอ้สัส
มันขึ้นแจ็คแล้วอะ สรุปอ๋อนี่กดไม่ได้แล้วแปลว่าถูกแล้วปะอ้าว
แต่ถ้าเอาออกอะเอาออกไม่ได้ด้วยแสดงว่าได้แล้วดิ
ก็แปลว่าถูกแล้วแปลว่าถูกแล้วอาจจะถูกแล้ว
แล้วหนึ่ง
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
อะไรอะ
what มันเขียนว่า what what
what
the fuck
What are
are
what are we
we
เราคืออะไร
what are we
ได้หินที่หัก
Broken Stone
what are we
แล้วไปไหนต่อ
เราคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอห้องกูเจอห้อง
วิ่งสวนกระแสสาวา
เนี่ยกูเก็บอะไรมาไม่รู้เพื่อนกูเจอห้องอะไรไม่รู้อะ
เทป
เออกูเจอเทปแล้วกูเจอตู้เซฟด้วย
โอ้
ว่ากูตาย
อย่ามาขำข้างหลังกูสิ
กูตุย อ้าว
เอ้าเกิดตรงนี้
แล้วกูวิ่งวนมาอยู่ตรงจุดเกิดกูตายตรงจุดเกิด
อ้าวไอ้กาย
แป๊บนึงนะเหมือนกูเปิดวิทยุอะไรสักอย่างอ่ะเพื่อน
ไอ้ใจ มาทางขวาบ้างไหมอุ๊ย
โอเคทางขวา
แป๊บนึงนะเหมือนแบบกูเจอฮะกูเกิดเฮ้ยกูมาเกิดในห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆอะไรอ่ะ
โอ้ย เชี่ยแล้ว อุ๊ย เหี้ยเกือบแล้วไง
เฮ้ยกูมาอยู่ห้องอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อน
กูจะตายแล้ว
เฮ้ยเอ้า
อันนี้ไงไอ้ใจ
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
เราต้องการอีกอ่ะ
เฮ้ย
อ้า
กูอยู่ห้องไงเนี่ยห้องที่มันมีเหมือนมีกรอบรูป
โอเค แต่กูรู้ละ
กายอยู่ไหนอะเอ้า
เนี่ยกูแปะอันนั้นมาแล้วอันหนึ่งอะแล้วมัน
กูมาอยู่ในห้องไม้สี่เหลี่ยมอ่ะเพื่อนมึงอยู่
นั่นแหละ
โล
ที่ไหนกันอ่ะ
น่าต้อง
มึงเปล่า
ไปห้องไอเดียไป
โลมึงเปล่า
โห
ต้องไปห้องไอเดีย ไอเดียมึงเกิดมาปุ๊บมึงไปทางไหนอะ
โอ้
กูไม่รู้ว่ากูวิ่งมามั่วๆเพื่อนแล้วกูไปเจอพวกตู้เซฟเมื่อกี้แล้วกูก็กดเปิดมาแล้วมันอยู่ดีๆมันก็โผล่กูมาที่เนี่ย
อ่ะเหลือไอ้กาย
เราจะออกไง อุ้ย
ไม่กูกำลังหา
อะไร
กูเจอละ
อ๋อมันว้าวกลับมาแล้วมันว้าวกลับมาแล้วมันว้าวกลับมาแล้ว
อ้าวแล้วกลับไงอะ
แปะให้ละ มาเลย
ต้องเดินไปเอา
มาเลย
เดินหาทางไปเรื่อยๆมันจะมีผีวิ่งมาชน
ของก่อนเหรอ
กูรอละ
เออ
กูรอห้องไอ้นี่ละ
มึง อยู่ตรงไหนไอ้ห้องที่เราใส่ puzzle
โอ้ย
เอาขาวขาว
นี่ไงก็กูเดินเข้าไปไง
อ้าวหน้าขาว
อ๋อขาวใช่ไหมโอเคโอเค
จบเถอะ
เฮ้ยนี่มัน
นี่น่าจะจบแล้วล่ะ
จบขอให้มันจบจริงๆเถอะโอ้ย
โอ้
น่าจบแล้ว
End of chapter 1
End of chapter 1 เย้ ในที่สุดก็จบสักทีไอ้เหี้ย
Finally
เป็นความฝันที่ยาวนานเหลือเกิน โอเคครับก็สำหรับFrigid Dusk ก็จบลงไปด้วยดีนะครับกับ หูรู้สึกว่าเราจะเล่นนานพอสมควรนะครับกับโหมดนี้
ใส่ลวดแม่ง3 part เลย
คือแบบ มันตอนแรกก็นึกว่าเกมนี้มี3 chapter แต่ที่ไหนได้มันเป็น3 part <laughs> เราเป็น chapter เดียว
แค่เดียว
ก็ว่าทำไมมันนานแปลกๆไอ้เหี้ย โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับกับ Future Dark ใช่ไหมก็จบลงไปได้ดีนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับคลิปรับชมคลิปยันจบนะฮะ
ชมครับชม
รับชมคลิปยันจบนะฮะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวแก๊งหน้ามืด Family พวกเรานะฮะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นโหมดอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมได้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมเดวิดแล้วก็กายใจแล้วก็ม็อบก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย